คุณเป็นอีกคนใช่ไหมครับที่ยังลังเลที่จะวางแผนการเงิน ทั้งที่คุณมีความฝันมากมายที่จะเป็นจริงได้ด้วยการมีเงิน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ หรือชีวิตหลังเกษียณที่สงบสะดวกสบาย วันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุหลักแล้วก็วิธีเปลี่ยนแปลงที่สามารถทำได้จริงอย่างง่ายดายเลยล่ะครับ หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องสำหรับคนรวยเท่านั้น กลุ่มคนที่มีรายได้น้อย มักจะคิดว่าตัวเองไม่มีเงินเพียงพอที่จะต้องวางแผน ในขณะที่คนที่มีฐานะทางการเงินมั่นคง ก็กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวางแผนเช่นกัน ทั้งสองทัศนคตินี้ต่างก็เป็นการเข้าใจผิดนะครับ ความเชื่อนี้ไม่เพียงผิดพลาด แต่ยังขัดขวางโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอีกด้วย อันที่จริงแล้วไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ การวางแผนทางการเงินจะช่วยทำให้คุณบรรลุเป้าหมายตามความสามารถของตัวเองนะครับ ยิ่งคุณไม่มีเงิน ยิ่งต้องวางแผนการเงินเพื่อให้มีเงินบรรลุเป้าหมายในชีวิต นอกจากนั้นแล้วคนส่วนใหญ่บางทีก็เลี่ยงในเรื่องของการวางแผนการเงิน เพราะความเชื่อที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่ไม่ต้องการเผชิญ เช่น ความพิการ ความตาย